โอเค สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับบอยพาเที่ยวครับสำหรับวันนี้นะครับ บอยพาเที่ยวมาทำบุญที่วัดนะครับ ผม ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ มากราบไหว้หลวงปู่หมุนนะครับ ผมหลวงปู่หมุนยสโรนะครับ ผมที่จังหวัดพัทลุงนั่นเองนะครับ ที่นี่ชื่อวัดอะไรแล้วนะ วัดเขาแดง นะครับ ชื่อว่าวัดเขาแดง ฝั่งตะวันออกนะครับ ผมก็ มากราบไหว้หลวงปู่หมุนกันนะครับ เป็น หลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านให้การ นับถือ มาก ๆเลยนะครับสำหรับที่วัดที่นี่นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศภายในถ้ำของที่วัดกันนะครับ ไปครับ ไปครับท่านผู้ชมครับไปรับชมบรรยากาศในถ้ำภายในวัดเขาแดงกันนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ต้องบอกว่าครั้งแรกของบ่าวใต้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมที่มาเที่ยวมาทำบุญ ที่วัดที่นี่นะครับ ผม เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศด้านในพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมอันนี้น้องสาวกับ หลานบ่าวใต้เป็นคนพามานะครับ ไหว้พระที่นี่กัน ถือว่าบรรยากาศ ดีเลยนะครับค่อนข้างที่จะโอเคมากๆครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศด้านในถ้ำกัน กำลังจะเข้าถ้ำนะฮะอากาศก็เริ่มเย็น นะครับ นี่คือ ภายในถ้ำ นะฮะเป็นครั้งแรก ของบ่าวใต้ที่มา ทำบุญที่นี่นะครับ คือ อยู่ที่พัทลุงมาตั้งแต่เด็กนะฮะแต่ก็ไม่เคยมา ท่านผู้ชมดูฮะ โอ้ ถ้ำสวยมากๆครับเพื่อนๆครับ โอ้โห ใหญ่มากกว้างมากครับภายในถ้ำ ดูฮะ สวยมาก นะฮะ ใครที่เข้ามารับชมนะฮะก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่บ่าวใต้ได้ทำไปนะฮะก็แบ่งๆกันไปนะครับส่วนบุญที่ ได้รับมานะครับผม ก็จะมีพระพุทธรูปวาง แต่ละสถานที่ไว้ให้กราบไหว้บูชากันนะครับผม ตรงนี้รู้สึกจะมีบันไดพวกตรงนี้บันไดขึ้นไปไหน
นี่เลยอ่ะ
เป็นไปดูยินนะยินยอยใช่ไหม
ตรงนั้นลงไป
นี่นะฮะเพื่อนๆครับ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะฮะเป็นหินงอกหินย้อย นะฮะ ไปกันต่อครับไปรับชมตรงอื่นต่อ ฮะ นี่ฮะ จุดนี้นะฮะเพื่อนๆครับต้องบอกว่าหลานบ่าวใต้นะฮะน้องธันวาชอบมากๆนะฮะ นั่นคือ พระพิฆเนศนั่นเองครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูนี่ เพื่อนๆดูนี่ นี่ เพื่อนๆดู มันเหมือนระฆังอะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหม โอ้ สวยงามมากๆครับ สุดๆไปเลย นี่ฮะจะมี พระพุทธรูปวางไว้เป็นจุดๆเลยฮะให้กับ นักท่องเที่ยวได้กราบไหว้สำหรับ คนที่มาทำบุญที่วัดที่นี่นะฮะผม นะฮะ ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะฮะเดี๋ยว ใหญ่มากใหญ่มากเดี๋ยวบ่าวใต้จะถ่ายให้ดูนะฮะ บอกใหญ่มากเป็นพระนอนครับเพื่อนๆ เป็นพระนอนครับเพื่อนๆนี่ฮะไปครับ เราไปดู โอ้ พระพุทธรูปปางนอนนะครับเพื่อนๆครับ องค์ใหญ่มาก นะฮะ นอนอยู่กลางถ้ำเลย สวยมากๆครับ นะฮะใครเข้ามารับชมแล้วก็ขอให้ได้ส่วนบุญที่บ่าวใต้ได้ทำวันนี้นะฮะรับกันทั่วหน้าเลยนะครับผม โอ โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้บ่าวใต้พาเพื่อนๆมาทำบุญกันที่วัดเขาแดงนะครับผมที่จังหวัดพัทลุงนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ใครเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับรีบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบอยพาเที่ยวด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ รับบุญกันทั่วหน้าครับผมบ่าวใต้ต้องขอขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย